เพิ่นมาส่งจักโมงน้องมื้อน่ะ
มื้อนั้นเพิ่นมาส่งปูนตอน
เครื่อง
ประมาณสิบโมง
อืมบ่ได้บอกให้น้องดำเลยเดะ
ยังว่าเอ้า ที่เหลือสั่งมันตกใจ
<laughs>
ตกใจจนว่าเอ้า
เออ คือบ่ได้ว่าบ่ใจคือจังว่าบ่ได้มี
ดู
เงินซื้อเลยติ ไปทางไหนอีกบัดนี้บ่ <laughs> เรียบร้อยแล้วก็ออกมา
แกงเขียดเสื้อผัก
โอ้คักแล้วอันนี้เนาะ อืมแกงผักคือแกงเขียดนี่
แกงเขียด แกงผักหลายๆกว่า
<laughs> เนาะ <laughs> เออตอนเขียดอะคือบ่เห็นปานใดเนาะ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย หลังจากที่กลับมาแต่ปากเซเนาะ ก็มา ลุยเวียกลุยงานคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ มื้อนี้ก็มื้อแรกเนาะ อ่าลุยงานพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าไปปากเซสองมื้อ อ่าสองสองสองมื้อบ่สองคืนนี่แหละเนาะ สองคืน สองคืนสามมื้อ
สามมื้อ
สองคืนสามมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า พอดีว่า อ่ามาอัปเดตเบิ่งอัน อ่าแร่ทรายพี่น้องเอ้ยที่ว่าให้เพิ่นมา ส่งไว้ตั้งแต่มื้อก่อนพู้นแหละเนาะแต่ว่าบ่ได้เข้ามา อัปเดตเบิ่งเนาะพอดีว่าทางพระอาจารย์เพิ่นฝากเงินมาให้ อ่างบ ซื้อปูนซื้อหยังเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่ามื้อนั้นก็แล่นทางนั้นทางนี้แหน่ก็เลย <coughs> บ่ ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแต่ เมือง อิหยังเกาะ
เซ
พะลานไชเนาะ
อ่าไซ
อ่าเมืองพะลานไชมันค่ำก็เลยบ่ได้แวะพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่านี่ก็มากับบ่าวบุญเผยคือเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดทางอันมา ป้า ไคแหน่แล้วบ่ดีแล้วบ่
ดีขึ้นแล้วเนาะไคแน่แล้วพี่น้องเอ้ย้
โอ โดยโดย อ่าถือว่าดีขึ้นแล้วเนาะ
โดย
อ่าค่อยไปแล้วซุมื้อ
เจ้าไปบ่ สองมื้อแล้วสองมื้อที่สามพอดีเจ้ากลับมาคืนนี้เลย
เออ
สามมื้อ
พอดีเช้าเนาะ
อ่า
อืมๆ <coughs> โอ้ย <coughs> คันบ่เว้าใครแน่
เป็นแล้วเจ้าอาการคือมาแต่พุ่นบัดนี้คือเฮ็ด เป็นหวัดแรงแล้วเบิ่ง
หาก่อนก่อนก่อนสิขึ้นไปปากเซน่ะมันก็เป็นไอแล้วอะนะ
เป็นหยังเป็นไอบ่
เออเป็นมันเป็นก่อนแล้วมันเป็นก่อน
ก่อนก่อนขึ้น
เออเป็นก่อนสองมื้อแล้วอะนะ
นึกว่าเป็น
ไป โอ้มันอากาศเย็นแน่ เนาะ
หนาวเนาะ
เออมันหนาวแล้ว โอ้ปี้ไปหน่อยเนาะจักไอจักตอนนั้นโอ้ ลมแน่เมื่อวานนี่ก็ ฮ่าโธ่หาอัปเดตเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ทรายตัวนี้บ่เพิ่นเทมาเทใหม่ตัวนี้เนาะ อืมถือว่าบ่ไกลเลยเนาะ ขนาดว่าอันอย่างละครึ่งได้นี่น่ะ เพราะตัวนี้มันมีตัวเก่าพร้อมบ่
แม่นของเก่าเด้อบ่
เออมีของเก่านำมันก็เลยหลายเนาะ
ของเก่า
อืมๆมีของเก่านำพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยบาดนี้เนาะ อ่าโธ่สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เมื่อคืนนี้ก็มาฮอดเที่ยงคืน <coughs> มีเที่ยงคืนมาฮอดคืนนี้ อ๋อโธ่เนาะว่าไง คักอีหลีบาดนี้ อืม อ๋อโธ่กำลังลุยพี่น้องเอ้ยโธ่ใส่ตัวตะตัวตาดอยู่เนาะ เออโหเนี่ยมันมาให้คักอีหลี เอ้า
ปูนมาค้ำกัน
ต้องใส่บ่ได้ มีสมปูน อ่าโธ่สบายดีครับ เออสบายดีเนาะ <laughs> มาจากจักคนมื้อนี้ อาซา
อ่าสบายดีสบายดี
สบายดีเด้อ แสงก็เริ่มสิบ่มีเสียงเด้นี่ <laughs> สิบ่มีเสียงแล้วเสียงหายแล้วเด้นี่
อ่า ห้องวะ
<laughs> เออ มาแต่ปากเซเสียงหายเว้ย
เออ
<laughs>
เอามาขึ้นคอนเสิร์ตวะ
โอ้ยบ่
เสียงบ่มีปานใดวะ
เออเมื่อยขึ้นภูพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ
เออ อ่าโตแล้วบ่อ้ายมื้อนี้
ว่าสิ
โอ
นั่นละทราบนี่ว่าแล้วว่า
้ โอ้แล้วแล้วเนาะนี่ก็เทเรียบร้อยเนาะ
ให้แล้วนะ
โอ้ยครั้งแรกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพียงกันเตามอม ยังเหลือแต่นี้บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหลือแต่ข้างนี้เนาะ
ทางเดียว
เออคักแล้วคักแล้วจ้ะ
ทางเดียวกับแผงเดียวนี่นะ
<laughs>
ที่
เออโบกแล้วก็
เงินเข้าบ้านเลย
อืม โบกแล้วแล้วก็อันติดบานเนาะ เออ
ว่าสิติดบ้านบ้าน
จัก เออๆมีมีผู้ช่วยบ่มื้อนี้
โดย
ช่วยจักคนมื้อนี้
เอ่อ มีผู้ซอยเบิดกรรมกรผู้หนึงเบิดอันนั้นอีก ใจขอบใจ
โดยๆอ่าให้อ้ายเพิ่นนั่นแหละ อ่า ซอยสองคนเนาะ
โดย
อ่าโบกขึ้นปูนพี่น้อง
กรรมกรอ้ายผู้หนึง <laughs> มาเพิ่มอีก
<laughs> เอาเพิ่มบ่
เออร้านน้อยอีกเพิ่มผู้หนึง
อื ม ครับ
ขอบใจ
เออ ใส่ผสมปูนเนาะ
เออโดยโดย
บ่ใส่ว่าเกิบ อือ
ใช่ ไปแล้วบอก
ใส่จักจักคน
เออ
ให้อีกบ่ ไผเกาะ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปทางใดแล้วบาดนี้
เม่นมืออะไร
รุ่นบ่รุ่นรางวัลบ่
เออลูกช่างผู้นี้แหละ
ได้ได้ ได้รถได้รถใหญ่บ่จัก
<laughs>
เออโดยเอาไว้ให้เพิ่น
โดยโดย
เอาไว้ให้เพิ่นเด้อ
ขอบใจ
ให้มาจังพี่ โอ้แล้วเพิ่นเริ่มปัดแล้วบ่นี่ เพิ่นปัดแล้วนี่เนาะ
นะจังน้อยเป็นฉีดน้ำอนามัยบ้าน
ล้างเลยบ่เอาน้ำล้างเอาเลยหน่อย
โดย แมน
มันจะงอกเนาะ
โดย
เออ คักเลยพี่น้องบัดโบกแล้วเทพื้นแล้วมันเป็นตาอยู่แล้วเนาะ
เสียงกล้องขึ้นนะบอก
เออ ว่าอันนี้เฮาอันนี้เฮาต้องไอ้ต่างหากบ่ให้ตัวนี้ว่าจั่งใดนี่ เสามันนี่ เฮาได้แจ้งต่างหากบ่หรือว่าจั่งใดนี่น่ะ
เบิ่ง แต่งเลยเนาะมันบุก
แจ้งบ่
แต่งเลยก็ได้ แต่ว่า มัน ตัวอันนี้แล้วตัวปูนเฮาที่ที่คันซับ
ฮะ
เสาในปูนเฮามันสิบ่พอนะยังอีกถุงนึงซั่น
อ๋อ มันบ่ปูนปูนบ่พอบ่
เอาใส่ส่ง โดยโดยโดยแม่นละตัวนี้ก็เอาทางปูนแดงเลยเด้นี่มันปูนแดงที่มัน
เออ ผสมกันเลย
ยัง โดย
เออเพิ่นมาส่งปูนเพิ่นมาส่งปูนหยังเมื่อวานเมื่อวาน
บานี้มัน มืออ่ามือก่อน ได้ หัวจะเข้าจะเข้าติดแล้วเนาะ มันมันไล่เลี่ยกันกับอ่าทางแห่ทางชาย
อ๋อ
มือเดียวกันแม่นบ่
ปูนเขียวบ่เพิ่นมาส่ง
คนละมือเนาะปูนปูนเขียว
ปูนเขียวว่า อ่า
เอาอีกทงนึงแล้วก็ พอเลยซับเสาเลย โดย
อืม
ยังอีกทงนึง บัดนี้คิดไร พวกผมคิดไรอันนี้เนาะบัดนี้มัน มันบอกว่าว่าสี่ซะบาทมันเป็นห้าซอกมันน้าเกินนะนะบัดนี้ค่อยค่อยคำนวณมันก็บ่ได้
อื ม อืมเดี๋ยวออกมาเบิ่งก่อน
แต่ว่า เออความสูงความต่ำมันเขาคำนวณได้อยู่
มันหนาบ่
ได้อยู่แต่ว่ามันลึกมันลึกช่วงนี้ ช่วงวงกบ
ขอบมัน
นะนะ
วงกบมันนาเลยก็
อืม
นะเกิน
มันกบหนาบ่
พอได้เอาโบกขึ้นเต็มเต็มใส่วงกบมันมันก็
โดย อืม
โอ้ความน้ำตามสี่เซนแหละ
คิดเบิ่งว่าสามซอบค่อยได้แต่แผงตัวนี้กับแผงตัวนั้น
อืม มันเป็นจั่งใดคือหนาแท้เนาะ
โอ้บ่นากระกระดอก
แต่เก่าเด้อจ้ะอ้าย
แต่ก่อนมันก็บ่ได้อันเกินมันแต่ก่อนค่อยเฮ็ดแต่พวกดินจี้ซั่นมันมันดินมันน้อย
อ๋อ
มันดิจี้มันเต็มกันกับอันวงกบเด้
เออมันมันมันมีแต่อันเครื่องอ่าประมาณอย่างอันนั้นก็เซนหนึ่งหรือว่าครึ่งเซนเนาะ
หมอนี่มัน ดินบล็อกมันก้อนน้อย แบบแบบวงกบเขาไปใส่ดิจี้เนาะ
อื
อืม
ม
อันนี้เขาเขาแบบเอามาตรฐาน
เออๆ มันหนาเนาะ
นี่
มันหนามันก็เปลืองปูนเปลือง
แม่นแล้ว
ทรายเนาะ <laughs>
บอลมันนั่นก็มันสามเซนว่ามันอันนั้นเนาะผมเชื่อกับสามเซนประมาณพี่มันหนาเกิน
อา อื มอือๆๆ
บาดนี้มันคำนวณบ่ถูกบาด
<laughs> เยอะเนาะ
โอ้ตามกันแบบตามดิจี้นั่นปูนชำนั้นนั่นทางเสาทางอันนั้นมันมันสิพอเบิดเลย
อ้าว อืม
ใช่ฮะ
อ่ะอันนี้มันแบบ
อันนี้มันเลิกเกิน
เออมันลึกมันก็มันก็เบิดหลายเนาะเนาะ
เอออันนี้มันโป้เอาได้นี่มาโป้ไว้ได้นี่แหละจังซ้ำนี่ได้นี่
<laughs> แต่ว่าแปลงแบบไว้แปลงแปลงแบบไว้ก่อนเนาะ
เอาเอาใส่ อืมเอาเก็บ เออเอาเก็บเอาปูนแบบว่ามันเนี่ยมันนั่นแหละก็เอามากอยแล้วก็
โป้ๆไว้แล้วก็
โป้ไว้
อ่ามันมันจะง่ายบัดนี้เนาะ
โดยแม่นล่ะ
เออมันก็ขึ้นง่าย
มันก็สิบ่เลิก
เออๆเอาคือสิแล้วล่ะบาดนี้เนาะ
เออ
<laughs> โอ้ยพี่น้องมันก็มันช้าได้คันโบกเนาะ
แม่นแม่น
เออเพื่อปั้นเพื่อหยังมันก็ใช้เวลาแหน่
เออมัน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 สองตาวสามตาวแหละ
เออ
หมอนี่เพิ่น
เราขึ้นแล้วก็บ่แม่นสิว่า
เออ
ปั้นนั่นต้องให้รอให้เพิ่นมั่งก่อนอีกเนาะ
แม่น
เออบ่คือก่อเด้ก่อคือกันก่อก็ก่อขึ้นสูงหลายก็บ่ได้อีก
บ่ได้อีก
เออต้อง
หมอนั่นเพิ่นมันยังมันยังต่อเนื่องบาดนี้คันคันคันว่าสิขึ้นต่อเนื่องบัดปูนมันสิบ่บ่เต็มอีกหมอก้อเนี่ยเออมันขึ้นอ่ามันแบบหมอก้อไปต่อเนื่องก็ได้หลายล็อกก็บ่เป็นหยัง
เออ <coughs> เออเอาคือคือสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้
เออหมอ
อดเอาอดเอาเออตอนนี้เฮ็ดหยังซะวิ่งแรดบ่นี่
นั่งแกงเทศ
ยังวิ่งแรดบ่
แกงเทศ
เอ อแข่งเครียดบ่
บายดีเด้อเนาะ
เออสบายดีเนาะทางน้องดำพี่น้องเอ้ยเออนมเนาะ
เออขอบขอบใจเด้อ
เออ นมมาต้อนพี่น้องเอ้ย <laughs>
เด้อเอาไปกับข้าวนะมั้ย
เออเอาไปเอาเพิ่นเผยใจหลายๆเด้อเนาะมานำกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะไปลุยเวียกนำกันคือเก่า
เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเวียกคือเก่า
โอ้ยเนาะพลาดแล้วเจ้ารอบนี้
หาได้
โอ้ยไปปีนภูปวดเบิดขานี่
เป็นหยัง
ให้เบิ่งอยู่บ่เบิ่งคลิปข้อยอยู่บ่
ก็ก็ติดตามเบิ่งคลิปเจ้าอยู่ก็โอ้ขึ้นภูขึ้นหยังปีนคันไดแต่ละขั้นนั่นป๊าข้อยเนาะถ้าข้อยเดียวเห็นอ๋อ
เออ <laughs> เอ้ยเนาะเฮาก็หน้าพุ่นแหละเนาะ
ทงเบา
มีโอกาสหน้าก็ต้องต้องไปนำกันอีกพี่น้องเอ้ย
กาหน้าพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันมาบ่เจ็บเป็นอุ่นก็คือสิได้ไปอยู่พี่น้องนี่เฮาก็
อืม
ทางแม่รุ่นเพิ่นก็
จังว่ามันมันพอดีอยากใครเพิ่นเซาแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เจ็บเป็นอุ่น บ้านก็ แต่ตอนนี้ก็คือว่าหายดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออโดยๆๆ
มาลุยงานคือเก่าพี่น้องเอ้ย
นี่มาก็เจอนี่
ดีใจนำเนาะ
เออ
ว่าเจอเล่นไม่
มาอัปเดตเบิ่งเรือนน้องดำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยทางช่างเพิ่นก็มาโบกอีกผาหนึ่งแต่ว่าคือสิแล้วอยู่มื้อนี้เนาะอืมเพิ่นมาส่งจักโมงน้องมื้อน่ะ
มื้อนั้นเพิ่นมาส่งปูนตอน
เครื่อง
ประมาณสิบโมง
อืมสิบโมง
มาส่งโดยส่งสายนั้นตอนนั้น สิบสองโมงเติบบ่ายโมง
อื มโดยโดยที่ว่าโทรสั่งอ่านำทางผู้เพิ่นเคยมาส่งเครื่องนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> บ่ได้บอกให้น้องดำเลยเดะ
ยังว่าเอ้า ที่ได้สั่งมันตกใจ
<laughs>
ตกใจจนว่าเอ้า
เออคือบ่ได้ว่าบ่ใช่คือจังว่าบ่ได้มี
ดู
เงินซื้อแหละติไปทางใดอีกบัดนี้บ่ <laughs> เออโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยสั่งเข้ามาบ่ได้บอกเพิ่นดอกมื้อนั้นเนาะ
เฮ็ดแบบสะใภ้ก็ตกใจไปหลายเติบ
อืม <laughs> แรกว่าสิได้หยุดซะก่อนแหล้วเนาะที่ว่าอ่าทางพระอาจารย์เพิ่นว่าสั่งมาเลยเด้อว่าแซ่นว่าซั่นนะสั่งเครื่องมาเลยเนาะทางบ่ก็เลยสั่งมาเลยพี่น้องเอ้ยอ่าเงินก็ยังบ่ได้เอาไปให้เพิ่นซ้ำมื้อนั้นน่ะแต่ว่าแต่ว่าโอนเอาเนาะโอนไปให้เพิ่นมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าถึกมื้อว่าแสนสิอ่าไปปากเซพอดีมื้อนั้นน่ะนะก็เลยแล่นพุ่นแล่นพี้ก็เลยบ่ได้แวะมาแวะเบิ่งอ่าสองล้านอ่าหกแสนสามสิบห้าพันเนี่ยน้องเอ้ยอ่าซื้อปูนมามื้อนั้นน่ะนะปูนแร่ทรายเนาะมาพร้อมกันเลยถ้าสิสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งบัดถ้าสิสั่งแต่แร่แต่แร่บัดเอ่อมันมันน้อยเพิ่นบ่มาส่งเนาะ
ก็รักกิน นี่
แต่ว่าแร่ก็เดือได้บัดนี้แร่ทั้งแร่ทั้งทรายเดือเบิดได้บัดนี้
เลย โดยเลย
อ่าไว้เอาไว้เทกันเปื้อนอ่า <laughs> เออไว้เทกันปรุงกันเปื้อนพู้นแหล้วบ่ยากดอกเนาะมันบ่ว่าเดือดอกถ้าเบิ่งกว่าบ่เฮ็ดน่ะ <laughs> โอ้ยแต่ได้เฮ็ดเนาะยังมีหลายอย่างอยู่สบายดีบ่ตู้โอ้ยยังไงเฮือนงามเลยอยู่นี่เนาะ โอ้ยเนาะงามอยู่บ่งามอยู่บ่เฮือนนี่
งามแยงงามแยง
ฮะ
งามแยงอยู่
อืม
งามอยู่เนาะ
งามอยู่
โอ้โดยโดยงามอยู่พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย คักแล้วนี่ใกล้สิแล้วแล้วนี่ พอดีแล้วเดือนสามไว้สามค่ำแล้วแหละนี่
เสื้อให้แล้วยังงามแล้วได้
เป๊ะแล้วแหละนี่เท่าเบิ่งเออว่ะ
นุ่งเสื้อแล้วก็ป้าแป้งแน่แล้วโย่งามเข้าไปแล้วได้
แม่น
ยากว่าแล้วคงแต่งตัวเด้
ครับ <coughs> คำบ่บูนี่ก็เป็นอีกม่วนหนึ่งเด้เนาะ
เออตอนนั้นยังไม่ได้นุ่งเสื้อให้
แต่
มันลายกำกลางอยู่เนาะ
<laughs> โอ้ย เฮือนสร้างอะเฮือนสร้างอะก็คือว่าโบกให้ให้งามให้งามกว่าหั้นเด้อ <laughs> ยามใดสิโบกสร้าง
มีได้ยินจ้ะ
<laughs> โอ้ยขออนุญาตนำเด้อมื้อนี้เสียงบ่แสนเว้าแรงบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันเสียงหายมัน เจ็บคอเด้
วัดลงคอเนาะลมมันปีนไปปีนมาอยู่
เออ น่ะมื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้ยังไคไคกว่ามื้อก่อนน่ะแฮ่ง เสียงแตกเสียงหยังไปอีก เออเป็นไออะนะไอแรงไอหลายมันโลด อ๋อโถ่
มือมันมีแต่ตรงนั้นหรือไง
เออ เสียงเราแตกก็เจ็บคอบัดนี้
<laughs>
เป็นหยังล่ะ ไผเอิ้น ใช้แม่ตู้ไปทางใดล่ะแม่ตู้ ขึ้นเหนือคือเก่าบ่ อ้าวเนาะ
อะไร
ขึ้นเรื่อยเหนือนี่เนาะ เออ
เอาไปไว้ลูกเอาไปไว้
ไปตลอดเนาะเพิ่นก็เนาะ
อืม
เป็นหยังหำน่ะ คันมดกัดบ่
อ่านปกไว้เด้อใกล้พักเด้อ
มดกัดบ่
ใกล้เล็กกระทิเด้อ
อืม แกงเขียดบ่น้องใช้น่ะ
กินข้าวนำกันก่อน
เออโอ้ยบ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ยกินเรียบร้อยแล้วก็ออกมา
แกงเห็ดใส่ผัก
โอ้คักแล้วอันนี้เนาะ อืมแกงผักคือแกงเขียดนี่
แกงเครียด
แกงผักหลายๆกว่า
ลงแกงพัก
<laughs> เนาะ <laughs> เออตอนเขียดอะคือบ่เห็นปานใดเนาะ <laughs> เออบ่ไปซี่ก็คักคือกัน
เครียดบ่ได้พักหลาย เออ
เออ เอาผักเอาหญ้าเอาเว้ย ว่ากินมีไปแล้วเนาะมันจั่งนั่นพี่น้องเอ้ย
ละ คำถามไหมนะลูก
อืมยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่นี่
กินแล้ว
เออมากินเฮ็ดมากินตอนเที่ยง
จองอันบ่วงตักอันใดเด้อ
อื
ไป
มอืม
ไปแช่ไว้ลูก
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยถามแล้วเนาะ อ่าอากาศมันหนาวมาอยู่แลกก็พออยู่เนาะ มันบ่หนาวปานใดพอดีอุ่นส่ำนี้
มื้อนี้เนี่ยไผแน่หมู่สื่นนะแห้งเย็น
หนาวแรงบ่
โดย
เออ
เมื่อวานนี้แล้วก็ทยอย
ลมคือกันบ่
โดยลง
มื้อก่อนน่ะ
โดย
ลมแรงได้มื้อ
โดยแห้ง
เอ่อคือคืนวานนี้เนาะคืนวานนี้ลมแรงแรงพี่น้องเอ้ย อืม กำลังออกมาแต่บ้านว่าแซนกะเนาะก็เลยว่าแวะหาทางน้องดำเพิ่นก่อนว่าเดี๋ยวมาอัปเดตเบิ่งก่อนมื้อนั้นให้ว่าต้าเข้ามาเบิ่งเห็นบ่
โดยบ่าวต้ามา
เออ อ่าเข้ามาเบิ่งให้แหน่ว่าต้าว่ะ เพราะว่าสั่งเครื่องมาแล้วบ่ได้เข้ามาเยี่ยมเบิ่งเลย
โดย
พอดีมาแต่พระลานชัยมื้อนั้นน่ะมันค่ำก็เลยบ่ได้แวะ เออ ครับถึงมื้อสิขึ้นไป เอาเออไปอันว่าสิไปอันปากเซอะไรพี่น้องเนาะก็เลย ค่ำแล้วก็เลยบ่ได้แวะเบิ่งเลย อ๋อแล้วแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ
สาธุแหละ
<laughs> สิได้นอนเรือนใหม่แล้วน้องเอ้ยดีใจนำแหละเนาะ
ก็สาธุคันไม่ได้ทางบ่าวแสนแล้วก็พระอาจารย์แล้วก็
อา
ทุกๆคนนั่นแหละก็ไม่ได้ขนาดนี้แล้วก็สาธุให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง
โดย <laughs> เออใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะจักหน่อยก็ได้ อยู่ได้นอนเนาะ
โดย
สะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
อืม ทางช่างเพิ่นว่าคันสิว่าแต่งเสาแต่งหยังก็ ให้เอาปูนมาเพิ่มอีกสอบหนึ่งเพิ่นว่า เออ
นี่ๆๆๆไปเอาแก้วมาเท่าไว้ฮัลโหลเอ้ยไปทิ้งละ
อยากกินนมบ่
กินบ่น่ะ
กินนมอยู่บ่
กินบ่
กินได้บ่ เป็นขี้มูกน้อยเด้อะ
ไม่ดี เป็นขี้มูกไม่ดีจักเทื่อกินยาก็
เออ
<laughs> ส่ำปอลงปอง
มันเป็นช่วงคันอากาศหนาวนี่เป็นโลดเนาะ
โดย
เพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่ก็เป็นมันคือกัน อืม
ใส่น้ำเลยเด้อ
อืม
ล้างคุในจังหน่อย ติดหลาย
ยาเจ็บท้องแล้วก็
ทางน้องไปหยังซะซุมื้อนี้อยู่
นั่น
ติดหลายแล้ว
เรือน
โดยอยู่
ปลูกผักบ่
โดยมื้อเช้านี่ก็เก็บเอาผักขาย
อืม ได้เอาไปขายนำอยู่บ่ ขายอยู่ไส
มีแต่แม่ค้าเพิ่นเอาแล้วก็ไม่ได้ไปขาย
อืมเราส่งให้เพิ่นได้บ่
โดย สามสิบพันกีบ <laughs> ถูกเพิ่นนะลูก
เออ โดยๆ <laughs>
ยินเธออันนั้นเธอน้องนั่นน่ะ ยินเธอเธอพะเทายินเธอไว้
บ่ได้ร้อนหากเหลื่อมตาเนาะพี่น้องเอ้ย
อือฮึ
ตอนนี้
ปูนมันยังนั่นอยู่นี่
มันยังบ่มั่งบ่ ให้ว่ามันอยู่ทางแลดอยู่เนาะมันสิมั่งไวอยู่
ยายเนี่ยลูกอันนี้อ่ะ
เออ
อันนี้อ่ะอ่ะ
ไปจ้ะเด้อน้องเด้อมีแต่ส่ำนั้นแหละเด้อ
ดู
ทางบ่แสนก็มาอัปเดต ให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่สิไปเวียกต่อบัดนี้กำลังออกมาแต่บ้าน มาฮอดเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ มาแต่ปากเซพู้น
เห็นแต่หาคลิป <laughs> เบิ่งน้ำตกงามนี่ว่ะ
<laughs> อ๋ อ <laughs> เออโอ้ยเมื่อยปวดแข้งปวดขาเจ็บเบิดตนเบิดโตนี่ ตอนขึ้นตอนทั้งเมื่อยทั้งม่วนนะ
โดยเห็นหาคลิป
เออคันบ่เมื่อยก็บ่บ่ได้ม่วน <laughs> เออคันบ่เมื่อยก็บ่ได้เห็น เอ้ยว่ะ เออมันมันได้ขึ้นมันมันแบบว่ามันพื้นที่มันบ่เรียบเด้ มันได้ไปกระจอกกระแจกแฮ่งเมื่อย
โดย
ทั้งเมื่อยทั้งม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ
แหนมเบิ่งก็โอ้เป็นตาย้านแต่ก็งามอีหลีเห็นเพิ่นตกลงไปนะ
<laughs> เออเป็นตาย้านแหล้วเนาะ
อืม
มัน เออแต่ว่าก็ย้านอยู่คันบ่คันแต่เราก็ได้อยู่แต่ว่าลูกชายเด้ดูแลลูกชายอีกบาดนี้ย้านฝนตกนี่ก็ว่านั้น <laughs> เอามีแต่เรานี่ว่าเออใครแน่เนาะบ่ระแวงปานใดเด็กน้อยย้านมันตกลงไปโอ๊ยย้าน มาเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้เดินทางมาแต่พู้นก็ประมาณทุ่มไปทุ่มปลายๆนี่แหละ แต่ปากเซขับรถสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงปลายเอ้ยมันบ่ฮอดสี่ชั่วโมงเนาะสามชั่วโมงกว่าๆนี่แหละเกือบ <coughs> เกือบสี่นะพี่น้องเอ้ยเรามากลางคืนมันก็มันก็ทางมันก็แนมบ่เห็นชัดปานใดมันมืดแน่ <laughs> ไปเด้อน้องเด้อมีแต่ส่ำนั้นน่ะเดี๋ยว
โดยก็ขอมกขอบใจเด้
จั่งสิมาแวะใหม่เด้อบัดนี้เด้อ
อ โดย
พู้นแหละเพิ่นทางช่างเพิ่นติดบงติดบานพู้นแหละบัดนี้จั่งสิมาเยี่ยมเบิ่งใหม่เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็คือสิแล้วอยู่ดอกกันอ่าโบกนะพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วบัดนี้นะไวอยู่แล้วเนาะถ้าแสนอ่ามามื้อนั้นน่ะยังยังสามข้างเนาะไวอยู่ผู้มาเบิ่งติคันผู้เฮ็ดนี่บ่ไวเด้เนาะช่างเนาะ <laughs> เออ <coughs> โอเคเด้อประตูเด้อไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
บายด
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ี จ้าจ้าจ้า
พู้นแหละเออมาเบิ่งทางช่างเพิ่นติดบงติดบานพู้นแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะไปเด้อช่างเด้อ
โดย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 
เออเดี๋ยวมาเยี่ยมเบิ่งใหม่ <laughs> เอ้ยโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่แสนสิได้ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าทางช่างเพิ่นโบกใกล้สิแล้วแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเทพงเทพื้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะเหลือแต่เทบานแล้วก็เอ่อขึ้นมาอยู่มาเซาบัดนี้พี่น้องถือว่าเรียบร้อยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ